เด็กคนนี้หยิบผ้าขนหนูมาเช็ดหัวตัวเอง น่ารักเป็นบ้าเลยไอต้าวอน่าสงสารจังสาวน้อยถูกขังไว้ในกรงบนภูเขาหิมะไม่ใช่แค่ถูกขังอยู่ในกรงเท่านั้นแถมยังต้องช่วยผู้ใหญ่หุงข้าวด้วยซันนี่นั่งเคลียร์น้ำแข็งหิมะโจรลักพาตัวมาช่วยเขาทุบน้ำแข็งครั้งเดียวเองเขาดึงปลาแซลมอนขึ้นจากน้ำซันนี่กอดปลาตัวนั้นทันทีจากนั้นซันนี่เดินไปเปิดท้ายรถแล้วก็เตรียมทำกับข้าวโจรลักพาตัวทำปลาแซลมอนซันนี่ใช้ฟันคมทำสมูทตี้เร็วจนหยุดไม่ได้เลยกันทีเดียวเห็นหน้าเขาเลอะเทอะสาวน้อยเอาผ้ามาเช็ดหน้าให้เขาทำให้เคซึ้งจนน้ำตาซึมไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทั้งสองคนที่จะจัดอาหารเช้าแต่ถูกปีศาจร้ายตัวนี้โยนลงพื้น
I wanted a nice hot breakfast.
ซันนี่โดนขู่เขาไม่รู้จะทำอะไรโดนบังคับให้ทำอาหารเช้าสาวน้อยนั่งข้างกองฟืนแห้งๆเอาไม้ถูกันเพื่อจะก่อไฟปีศาจร้ายตัวนี้เห็นแล้วรู้สึกรำคาญมาก
Kind of baby doesn't know how to start a fire?
พระเจ้านี่คือสิ่งที่มนุษย์พูดได้เพราะอยากกินอาหารเช้าเร็วๆเลมอนดี้เลยให้ซันนี่สูบบุหรี่แต่ดูบุหรี่ในมือเขาสิซันนี่ได้ไอเดียใหม่สาวน้อยแกล้งทำเป็นสูบปลาใช้โอกาสนี้เองเพื่อทำให้ควันลอยสูงขึ้นไปอีกและควันสีเขียวน้ำทะเลนี้พี่น้องของเธอก็เห็นมันเป็นสัญญาณของซันนี่แน่นอนพวกเขาคิดว่าน้องสาวกำลังทุกข์ทรมานพี่สาวทุบช้อนส้อมกับสายกีตาร์ทำรองเท้าเดินป่าแบบเรียบง่ายเตรียมปีนขึ้นบนยอดเขาเพื่อช่วยซันนี่ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งสองปีนขึ้นไปบนยอดเขาขั้นแรกให้ใช้ตะเกียงเกี่ยวกับน้ำแข็งแล้วเอาหัวรองเท้าแทงลงน้ำแข็งอย่างเป็นขั้นเป็นตอนพี่สาวขึ้นยอดเขายากมากเห็นพี่สาวปีนขึ้นมาบนน้ำแข็งซันนี่รีบหันหน้ากลับไป
Something better.
เป็นแค่เด็กยังเรื่องมากอีกแต่เมื่อเคมองลงไปที่หนูน้อยคนนี้เห็นความสับสนจากเขา
That.
โอ้ยหัวใจสาวน้อยของฉันเครีบวิ่งไปหาน้ำทันทีใช้โอกาสนี้พี่สาวรีบปีนขึ้นไปใช้กุญแจโซ่เปิดประตูกรงได้สำเร็จแต่พอพี่สาวบอกอยากพาซันนี่ไปซันนี่กลับปฏิเสธปรากฏว่าตอนโดนจับซันนี่ได้ยินแผนการอันยิ่งใหญ่ของเลโมนียังรู้ไม่ชัดเจนเลยว่าแผนนั้นคืออะไรแต่ซันนี่รู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่ถึงตอนนั้นแต่เธอยังเด็ก
Not beating.
เพื่อแสดงความมุ่งมั่นซันนี่ปิดประตูกรงแต่เพราะพี่สาวยังกังวลว่าจะหนีไม่พ้นตอนนี้ซันนี่ดึงสายออกมัดผมเล็กๆไว้บนหัวอย่างเรียบร้อยเพื่อพิสูจน์ว่าดูแลตัวเองได้สุดท้ายพี่สาวก็ไม่ขับเธออีกต่อไปหลังจากล็อกประตูอย่างไม่พอใจให้ตัวปลดล็อกซันนี่เก็บไว้ทั้งสองคนบอกลาแต่เมื่อเห็นเคถือขวดน้ำอัดลมเลโมนี่โกรธมากนี่จะทรยศฉันเหรอเขาสั่งให้โยนกรงลงหน้าผาเพราะเป็นห่วงซันนี่สองพี่น้องยังคงกลับมาอยู่บนยอดเขาได้ยินข่าวร้ายนี้พวกเขาตกใจกันมากมอเวลานี้ซันนี่เดินออกมาจากท้ายรถปรากฏว่าเธอยังมีชีวิตอยู่พี่สาวถอนหายใจด้วยความโล่งอกทันใดนั้นกลุ่มหน่วยสอดแนมสาวๆก็ได้เดินมาบนภูเขาทุกคนเป็นลูกเศรษฐีที่จริงแล้วเด็กพวกนั้นก็เป็นเป้าหมายของวายร้ายเช่นกันเมื่อเด็กๆเดินมาที่กลางพรมเสียงนกหวีดดังขึ้นทันทีบนท้องฟ้ามีอินทรีบินอยู่สามตัวนกพวกนั้นผลัดกันจับกิ่งไม้ที่อยู่บนพื้นพรมก็ดึงขึ้นเด็กๆถูกจับเป็นเชลยเป้าหมายต่อไปคือพี่น้องสองคนของซันนี่
Any last words?
ซันนี่ผลักเลื่อนไปข้างหน้า เห็นแค่เท้าเล็กๆของเธอวิ่งเหมือนบินได้เลย เลโมนี่กลัวจนต้องหลบขวา รอจนกว่าพวกเขาจะมองย้อนกลับไป มีกลุ่มหนึ่งขึ้นเลื่อนไหลลงมา เลื่อนสไลด์ลงตามน้ำ เหมือนบินทะลุป่า น้องชายกดเบรกอีกครั้ง แต่เบรกก็พัง ในที่สุดพวกเขาก็หยุดรถเลื่อนนี้ได้ จากนั้นพื้นผิวของน้ำแข็งก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสามคนรู้ว่านี่คือเรือดำน้ำ ปีนตามท่อเข้าไปข้างใน พวกเขาได้พบกับลูกเรือสองคน หลังได้รับความช่วยเหลือจากศัตรู ตอนนี้เด็กๆปลอดภัยดี แต่วันนี้ขณะขับรถเรือ กัปตันเห็นปลาหมึกยักษ์กำลังเข้ามาใกล้ เด็กๆปิดอุปกรณ์และไปที่ประตูทันที กลับเห็นว่าเป็นเรือรูปทรงแปลกๆ หนวดพันรอบเรือของพวกเขา จากนั้นมีใครบางคนก็ค่อยๆไต่ลงมา กลายเป็นเลโมนี่ แคบอะไรอย่างนี้เนี่ย เขาบังคับให้เด็กๆไปหาสมบัติในทะเล แต่เมื่อทั้งสามเข้าไปในบังเกอร์ร้าง กลับเจอเมดูซ่าไมซีเลียมพิษอีกแล้ว กลับขึ้นไปบนดาดฟ้าไม่ง่ายเลย น้องชายหันหน้ากลับมา ซันนี่ติดเชื้อราเมดูซ่า ทั้งสองคนเป็นห่วงมาก เมโรนี่กลัวไมซีเลียมจะลาม รีบให้เด็กๆทั้งสามคนไปอยู่ในห้องขัง ซันนี่เริ่มจริงจังขึ้นแล้ว ไม่สนใจคำขอความช่วยเหลือพี่น้องของซันนี่ เลโมนี่บังเอิญปิดประตู แล้วเขาส่งลูกน้องมาช่วยเด็กๆ เคจะเลิกยุ่งกับซันนี่ แล้วรู้ว่าสาวน้อยโดนวางยาพิษ นี่อันตรายจริงๆ เห็นความกังวลของพี่น้องซันนี่ มองไปที่ซันนี่อีกครั้ง
Help me. Me.
เคทนไม่ไหวแล้ว เลยตัดสินใจที่จะพาทั้งสามคนหลบหนี เขาช่วยพี่น้องระวังสายตาของเลโมนี แล้วใช้ประโยชน์จากไฟที่กระพริบไม่หยุด ทั้งสามคนหนีด้วยความโกลาหล แล้วทำตัวให้กลมกลืนกับฝูงชน เดินตามบันไดกลับไปที่เรือดำน้ำ ผ่านการค้นหาข้อมูล พวกเขาพบว่ามัสตาร์ดเป็นยาแก้พิษ พวกเขาเอาผ้าปิดจมูก ถอดหมวกกันน็อกของซันนี่ออกอย่างระมัดระวัง จากนั้นให้ซันนี่กินมัสตาร์ดหนึ่งช้อน ใบหน้าซีดของซันนี่ค่อยๆ กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง พวกเขาแก้พิษของเห็ดเมดูซ่า แล้วทั้งสามคนกอดกันแน่น และคนชมเมโรนี ยังคงโง่เขลาไล่ตามความฝันที่จะรวย ถ้ารู้ว่าพวกเขาหายตัวไป เขาจะทำหน้าอย่างไรหนอ บางทีในโลกนี้อาจมีความชั่วร้ายอยู่ แต่ความเมตตาย่อมมีอยู่เสมอมา ขอบเขตของคนดีและคนไม่ดี มันแยกแยะยาก ทุกประสบการณ์คือการเติบโต ผม เอชา ลาก่อนนะครับทุกคน